วันนี้จะมา สาธิตวิธีการ
ตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง ต้นอะไรมะม่วง
ต้นอะไรนะต้นผักกามนะครับภาษาอีสาน หรือกลุ่มภาษาไทยแหม
<laughs> กลุ่มไว้ทำอะไร
ผักกลุ่มไว้ดองครับเป็นน้ำพริกนะครับ
ใบเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
มันจะมีใบยอดมันกับดอกมันนะครับ
ดอกมันเป็นยังไง
มันคนอีสานที่ชอบกินดอกมันจะเป็นพุ่ม
อ๋อดอกมันพุ่มๆ
ๆครับจะดองกินกับน้ำพริกปลาทูแซ่บหลาย
ครับ
ครับอันนี้แบบบ้านๆนะไม่เคยทำในชีวิตนี่ไม่เพิ่งจะตอนครั้งแรกเนี่ยครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ
อ่า
ก็ลองทำดู
อ่า
เป็นไม่เป็นไม่ว่ากันนะครับลองสาธิตดู เพิ่งจะเป็นเกษตรกรเตรียมเกษียณนะครับ
อ่า อืม
คนแก่หัวงอกหมดแล้วเหมือนดอกผักกามเลย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณ น้อง ที่ช่วยถ่ายวิดีโอให้นะ มันชัดไหมเนี่ย
ชัดสิอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณ
อันนี้คือขูดให้เห็นเนื้อเยื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องบากตรงนี้
เดี๋ยวนะครับยังไม่รู้นี่ดูจากคลิปนะไม่เคยทำครับไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะ
อันนี้
นี่จะมีน้ำยามาทารอบซื้อน้ำยามาขวดละ80
เดี๋ยว
บาทที่วัดไร่ขิง
น้ำยา เร่งราก
น้ำยาเร่งรากครับ
B1 เดี๋ยวเอาให้ดู
B1 ถามเข้ามาไปซื้อแล้วก็ถามเขา นี่ค่อยขูดนะขูดขูดขูดไม่รู้ขูดอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่น่าจะได้อยู่เพราะไม่ให้เนื้อเยื่อไม่ให้เนื้อเยื่อมันมาต่อเดี๋ยวมันจะ ได้เกิดราก อันนี้วิธีขูดเอาอันดับแรกเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนกี่ชิ้นหรือทีๆเลย
เป็นไง
คิดหลักการคือยังไง
4-5 อัน บากให้มันรากออกตรง
อ๋อ
บริเวณข้างบน
อ๋อ
ให้รากมันแทงออกง่ายๆ
อ๋อครับครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาป้ายยา B1 กัน
โอเค
อันนี้หมดยัง
นี่นะครับ โอเคอันนี้ก็ขูดเนื้อเยื่อมันน่าจะออกหมดแล้วนะครับเนี่ย
เนื้อเยื่อออกหมดแล้วครับโอเค
โอเคโอเคครับ